เลขเจาะความลับชีวิต 57 และ 75 มีดีอย่างไร มีเสียอย่างไรมาดูกันนะ เลขทุกๆเลขเนี่ยนะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ เพื่อการไหน ข้อดีหรือข้อเสีย มันเหมาะกับอาชีพกับสถานะที่นำไปใช้หรือไม่ เรามาพิจารณาดู 5 เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดี 7 เป็นตัวแทนของดาวเสาร์ ทั้งสองดาวมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือเป็นดาวที่ดวงใหญ่ ดาวดวงใหญ่นะ มีข้อคิด เวลาทำอะไรแล้วเกิดผลมาก ส่งผลแรง ที่สำคัญก็คือ มันจะมีอาการของการเบียดกัน การเบียดเนี่ยมันทำให้อึดอัด มันทำให้เครียด มันทำให้เกิดผล ในทางที่ ใช้แล้วก็เกิด ภาวะของความกดดัน เลข 5 ดาวพฤหัสบดีนั้น เป็นเลขที่ สื่อถึงการที่เป็นความ คิดเป็นนักปราชญ์ มีความเป็นคนที่ ใฝ่หาความรู้คงแก่เรียน นะชอบที่จะ รวบรวมสะสมความรู้ ชอบที่จะสอนคนอื่น ในทางเดียวกันคุณสมบัติที่ติดตัว ของคนที่ มีเลข 5 แต่เดิมนะ เช่นมีเลข 5 ใน 3 ตัวหลังบัตรประชาชน มีเลข 5 ในทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลขมือถือก็แล้วแต่ ก็จะมีความ ภูมิใจไปจนถึงความยึดมั่นถือมั่นไปจนถึงความมีทิฏฐิหรือความหัวรั้นในหลักการในความคิดของตนเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทีนี้ เวลาทำอะไรก็มักจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ทีนี้มาดูดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 เลข 7 ดาวเสาร์แต่เดิมเนี่ยถ้าอยู่โดยลำพังก่อนนะ ก็จะเป็นลักษณะของ คนที่ มีความหนักแน่นมากที่สุดเลยนะในบรรดาเลข 0 ถึง 9 เนี่ย เลข 7 ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเลขของคนที่มีความหนักแน่นสูงสุด เป็นเลขของคนที่ ไม่ยอมใครง่ายๆแล้วก็ยึดมั่น กับสิ่งที่เป็นความเชื่อเป็นความมั่นใจเป็นข้อมูลเป็นการยึดมั่นถือมั่นในระดับที่ ลึกที่สุดเลย นั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเลข 5 กับเลข 7 หรือ 2 พลังมาอยู่ด้วยกัน มันก็เกิดการเบียดเสียดยัดเยียดกันของพลังงานนะเบียดเสียดกัน ถ้ามาอยู่ด้วยกัน เช่นมาอยู่ในเลข 3 ตัวหลังบัตรประชาชน ก็เป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่ เชื่อมั่นมากแต่ก็มีความสับสนในตัวเองมากเช่นเดียวกันมีแนวโน้มว่า จะขัดแย้งกับคนอื่นได้มากเช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคนที่มีเลข57หรือ75ในบัตรประชาชนก็คือจะเป็นคนเครียด เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแล้วก็มีโอกาสที่จะทำอะไรผิดพลาดได้ง่ายๆเพราะความดื้อรั้นของตัวเองนั่นเอง ไอ้ความผิดพลาดเนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด แบบ จุกจิกจุกจิกนะ บางทีมันเป็นความผิดพลาดแบบ ครั้งใหญ่ชิ้นใหญ่ เคยมีหลายๆตำราเลยเขียนเอาไว้ว่า เลข57หรือ75เนี่ยเขาเรียกคู่แสนสาหัสความหมายก็คือเป็นคู่เลขที่ผู้ครอบครองมีโอกาสที่จะเจอความลำบากยากเข็ญแสนสาหัสเพราะอะไรเพราะตัวเองหาเรื่องให้ตนเอง เพราะตัวเองเนี่ยนะ มักจะ มีความเครียดแล้วก็มองโลกเนี่ย ในแง่ลบ แล้วเวลาที่ไปพูด ไปทำ ไปลงมือที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น มันก็มีแง่มุมที่ เกิดความกระทบกระทั่งได้ง่าย เมื่อเกิดความกระทบกระทั่งได้ง่ายมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย วันดีคืนดีเนี่ยนะ มันอาจจะเกิดเรื่องราวที่เป็นคดีความใหญ่โต ถูกฟ้องร้องเสียเงินแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ในหลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะมันเป็นเลขที่ดึงดูดให้เกิดลักษณะของ การล้มพังทลายของเงินของทอง เช่นจู่ๆก็เป็นหนี้สินจน เป็นบุคคลล้มละลายจนบริษัทล้มละลายจนห้างร้านกิจการล้มละลายไม่เหลืออะไรเป็นหนี้สินลุงลัง จากที่มีเยอะๆจะหมดไปเลย หรือ เป็นลักษณะของ เลขที่ดึงดูด ทำให้เราเนี่ยนะ จะต้องเจอกับความลำบากอ่ะ ส่วนหนึ่งถ้ามองเป็นวิทยาศาสตร์นะ มันเป็นเลขที่ส่งผลให้สมองความคิดเนี่ย ไปเจอหรือไปทำอะไรที่มันค่อนข้างจะ ไม่อยากทำง่ายๆดังนั้นพอไม่อยากทำง่ายๆ ก็ไปทำยิ่งยากมันก็ลำบากเป็นทุนเดิมข้อแรกไปนะสองพอลำบากนั้นแล้ว พอเจอปัญหาแล้วมันลึกๆลงไปมันยิ่งมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วไม่ทันแก้ไขหรือแก้ไขไม่ทันท่วงทีมันก็ยิ่งลำบากแล้วก็เสียเงินเสียทองเข้าไปสุดท้ายปลายทางกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีนึง ก็ชีวิตก็ เหมือนกับแทบไม่เหลือหลอเลย แต่ถามว่าแล้วมุมที่ดีของเลข57หรือ75มีไหมมี มุมที่ดีของ57หรือ75เนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้ และความใจถึง ถ้าใครที่ความรู้แน่นแฟ้นจริง มีหลักการแม่นทฤษฎีแม่นแล้วใจถึงจริงแล้วใช้เลข75เนี่ยไปทำธุรกิจ ไปทำงาน ที่เป็นงานใหญ่มากๆก็นับว่าเหมาะสมนะดังนั้นถามว่าบางคนใช้ได้ไหมใช้ได้ ใช้ได้ในกรณีที่ เป็น ธุรกิจ ที่ใหญ่ ที่อาศัยการตัดสินใจที่ ค่อนข้างลำบากใจอาศัย ความ สามารถในการรับแรงกดดันเพราะเรานึกภาพนะ สมมติเราทำธุรกิจที่มีเงินหมุนเวียนระดับพันระดับหมื่นต่อเดือน เราอาจจะรู้สึกว่าโอเค กิจวัตรภารกิจการตัดสินใจในแต่ละครั้งของทุกๆวันในรอบ1เดือนเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องหนักหน่วงอะไรมากซื้อของมาขายเป็นหลักร้อยขายได้กำไรหลักพันอย่างมากก็หลักหมื่นแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่นะเป็นธุรกิจใหญ่มากการตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ย ต้องจ่ายเงินหลักร้อย ขายของหลักพันลงทุนหลักหมื่นแต่เติมด้วยคำว่าล้านจ่ายหลักร้อยล้านขายของพันล้านลงทุนหมื่นล้าน ถ้าแบบนี้อาจจะต้อง ลองมาใช้เลขที่มัน เน้นในเรื่องของการรับเงินรับทองอ่ะให้มันได้ยอดเยอะๆเนี่ยแหละอย่างนี้ก็อาจจะใช้ได้ แต่เราต้องดูเลขอื่นแล้วก็ดู ธุรกิจอื่นประกอบด้วยนะว่าเลข57หรือ75นั้นนะ มันจะถูกต้องมันจะเหมาะสมกับการใช้ในธุรกิจที่เรา จะต้องลงไปหรือเปล่าอย่างเช่นอาจารย์ แนะนำนะว่าเลข57 75เหมาะกับใคร คนที่จะใช้รถไปทำธุรกิจคนที่มีเลขของบริษัทห้างร้าน57หรือ75คนที่มีเบอร์โทรศัพท์57 75นะ ธุรกิจใหญ่ระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ธุรกิจข้ามชาติธุรกิจที่เป็นการค้าส่งจำนวนมากๆแล้วก็มียอดขายมีเงินจำนวนมากๆที่จะต้องมีเดิมพันสูงๆแบบนี้ ใช้ได้เพราะมันดูเหมือนกับว่าจะเป็น เลขที่เอาอยู่ กับการที่ต้องสะสางปัญหาเพราะเรานึกภาพนะ ถ้าธุรกิจที่ยิ่งมีขนาดใหญ่มาก จำนวนเงินใหญ่มากอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างตั้งแต่หลักร้อยล้านถึงหมื่นล้านพวกนี้ เราคิดว่าเวลาที่เจอปัญหาหรือเจอแรงกดดันทีหนึ่งอ่ะ มันหนักไหมมันหนักแน่นอน มันหนักกว่าธุรกิจระดับ ร้อยระดับหมื่นบาทถ้าร้อยล้านหมื่นล้านเนี่ยเวลาตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องคิดเยอะตัดสินใจเยอะใช้กำลังใจเยอะใช้การทนแรงกดดันเพื่อผ่านสภาวะนั้นมาให้เยอะดังนั้นมันอาจจะพลิกจาก จะล้มละลายกลายเป็นพังงาดขึ้นมาแล้วก็รู้จักบริหารแล้วก็รู้จักเอาตัวเลขอื่นๆมาประกอบใช้โดยพื้นฐานแล้วถ้าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่เป็นหลายๆล้านเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงก็ดี เพราะว่ามันจะทำให้เราต้องเจอเรื่องลำบากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดอยู่ในเบอร์โทรศัพท์57หรือ75ใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นเลขที่ทำให้เรา ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่เป็นระดับร้อยร้อยล้านเนี่ยนะเราก็อาจจะต้องเจอความลำบากใจ กับการใช้เลขนี้ ลำบากกายทำงานเหนื่อยหนักๆวันดีคืนดีก็อาจจะเสียเงินเสียทองถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวได้ที่อาจารย์ชอบพูดบ่อยๆดังนั้น ถ้าหากไม่ได้ทำธุรกิจใหญ่จริงอย่าใช้เลขนี้ถ้าหากว่าอยากให้ชีวิต สบายๆเรื่อยๆไม่ต้องทนแรงกดดันคือ อยากมีชีวิตที่สบายๆไม่ต้องใช้แต่ถ้าเกิดเราต้องลงไปเดิมพันให้ชีวิตมัน มีเดิมพันสูงๆหลายๆล้านเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยใช้ได้นะมันเป็นเงื่อนไขมันไม่ได้บอกว่าเลขนี้ดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าส่วนที่ดีเนี่ยมันมีน้อยคนที่จะใช้ได้เราเป็นใครเราเหมาะกับเลขเบอร์ไหนเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้โดยตรงอาจารย์จะ หาเลขที่เหมาะสมที่สุดกับดวงของเราให้เราได้ผู้ครอบครองเลขที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้ถูกทางให้ถูกโฉลกกับตัวเรามากที่สุด